ม่านแห่งความโง่ บังพระพุทธเจ้าไว้ แหวกไปเสียนิดเดียวจะพบว่านั่งอยู่ที่ตรงนั้น คุณจะรู้สึกได้ไหมพูดหยาบคายพูดจ้วงจาพูด ก็ตามใจแต่ว่าความจริงมันมีอยู่อย่างนี้แหละขอให้ยกไอ้ที่มันกระโศกกระโดกหยาบคายไปเสีย ให้ถือเอาแต่ความจริงและให้พบข้อนี้ พบข้อนี้แหวกม่านแห่งอวิชชาออกไปได้ที่ไหนพบพระพุทธเจ้านั่งอยู่ที่ตรงนั้น อาตมาก็เคยโง่ไปหาที่อินเดียเหมือนกันเคยไปอินเดียสองหนไม่เคยพบพระพุทธเจ้า เพราะว่าพระพุทธเจ้าท่านอยู่ที่หลังม่านแห่งความโง่ของเรามันเป็นอย่างนี้ รีบหาม่านแห่งความโง่ของเราให้พบ แล้วก็จะแหวกไปนิดเดียวเท่านั้นแหละไม่ต้องหมดจะพบอ้าวนั่งอยู่ตรงนี้เอง นี่คือพระพุทธเจ้าที่ท่านยังไม่รู้จัก พระพุทธเจ้าที่เป็นธรรมะ พระพุทธเจ้าที่ยิ่งลืมตามองแล้วไม่เห็น ยิ่งหลับตามองแล้วก็ยิ่งเห็นยิ่งหลับตาให้ลึกโดยสมาธิแล้วยิ่งเห็น แล้วว่าพอกันแล้วมั้ง ปีนี้พูด รู้จักพระพุทธเจ้าที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน อย่างนี้ ได้พระพุทธเจ้าเป็นสามองค์สามชนิดหรือสามชั้น ทีนี้ก็มาพูดถึงธรรม วิสาขบูชานี่ เราจะต้องทำอย่างไรกับพระพุทธเจ้าองค์ไหน ถ้าเป็นพระพุทธเจ้าอย่างบุคคลเป็นอย่างบุคคลมันที่เคยรู้จัก ก็ทำการบูชาด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ บูชาด้วยดอกไม้ธูปเทียนก็เดินเวียนประทักษิณด้วยกาย กล่าวคำด้วยวาจาทำใจ ส่งไปถึงนี่บูชาด้วยกายวาจาใจแก่พระพุทธเจ้าที่เป็นบุคคล ทีนี้พระพุทธเจ้าที่เป็นจิตที่รู้ธรรมล่ะจะบูชาอย่างไร ก็ต้องบูชาได้ทำจิตให้เป็นอย่างนั้นตามพระพุทธเจ้า พระเจ้ามีจิตเป็นอย่างไรเราทำจิตของเราเป็นอย่างนั้นตามรอยพระพุทธเจ้าไปเนี่ย บูชาพระพุทธเจ้าองค์ที่สองคือพระที่เป็นจิต ที่นี้ที่เป็นอย่างธรรมธาตุเป็นปฏิจจสมุปบาทเราจะทำอย่างไรจะบูชาอย่างไร ทำให้รู้แจ้งทำให้รู้จักทำให้ปรากฏทำให้ดับทุกข์ได้ ทำให้อาศัยแล้วมีแต่ดับไปดับไปอาทุกข์ดับทุกข์ดับทุกข์ดับกิเลสดับทุกข์นี่บูชาโดยการทำให้ ปรากฏอย่างนี้ เราจะบูชาพระพุทธเจ้า องค์ที่หนึ่งคือบุคคลนั่นด้วยการบูชากิริยาท่าทางพิธีรีตองในทางกายทางวาจาทางจิตใจ เหมือนที่เคยทำมาแล้วทุกๆปี ที่บูชาพระเจ้าองค์ที่เป็นจิตนะโดยการทำจิตให้เหมือน เราบูชาองค์พระพุทธเจ้าที่เป็นธรรมธาตุเป็นสัจจะของความจริงเอามาใช้ดับทุกข์ให้ได้ ใช้กฎปฏิจจสมุปบาทดับทุกข์ให้ได้ ดับไม่มีการปรุงแต่งเป็นสังขารขึ้นมา นี่เรียกว่าได้รับประโยชน์ ทุกชนิดทุกอย่างเท่าที่จะได้รับ จากพระพุทธเจ้า และทุกชนิดทุกอย่างเท่าที่เราจะบูชาพระคุณ ของ พระพุทธเจ้าได้ สรุปอีกอย่างหนึ่งก็ว่าเรามาตั้งจิตตั้งใจขอบพระ อะไรพระคุณ พระพุทธคุณพระมหากรุณาธิคุณพระคุณอย่างสูงสุดของพระพุทธเจ้า นี่เราจะมาทำไว้ในใจรู้สึกขอบพระมหากรุณาธิคุณนี้อย่างหนึ่ง แล้วเราก็พัฒนาจิตพัฒนาจิตของเราเป็นอย่างนั้นอย่างหนึ่ง เราก็ช่วยกันเผยแผ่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 ตามพระพุทธประสงค์ ข้อนี้บางคนจะไม่เคยได้ยินได้ฟังก็ได้พระพุทธเจ้าท่านมีพระพุทธประสงค์ว่าให้ช่วยกันเผยแผ่ พระธรรม พระธรรมวินัยไปทั่วทั่วไปหมด ให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงใช้เป็นประโยชน์ดับทุกข์ได้ ให้รู้ธรรมะกันทั้งจักรวาลนั่นเป็นพระพุทธประสงค์ เราตั้งใจสนองพระพุทธคุณอันนี้เราจึงทำกิจกรรมอย่างนี้ กิจกรรมของสวนโมกเนี่ยพูดได้ว่าสนองพระพุทธประสงค์อย่างนี้อย่างยิ่งด้วยชีวิตจิตใจ ไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อยหรือแม้กระทั่งความตาย ถ้ามันจะต้องตายแล้วก็ทำได้สำเร็จก็เอาแต่ถ้าตายทำอะไรไม่ได้ยังไม่ตายยังอยู่ยังไม่ตายยังทำไปก่อนดีกว่า ถ้ามันสำเร็จด้วยความตายแล้วก็ยินดีที่จะตายเดี๋ยวนี้ก็ได้ เพื่อทำว่ามันเผยแผ่ไปทั่วโลกตามพระพุทธประสงค์ สนองพระคุณพระพุทธเจ้าที่เป็นบุคคลโดยการขอบพระคุณบูชาคุณ ทำพิธีต่างๆนานา แล้วก็บูชาคุณของพระพุทธเจ้าที่เป็นจิตโดยการทำจิตของเราให้เหมือนท่าน และบูชาคุณพระพุทธเจ้าที่เป็นธรรมธาตุนะโดยการทำให้ปรากฏทำให้ปรากฏทำให้ปรากฏแก่ สากลจักรวาลให้รู้ธรรมะข้อนี้ระดับทุกข์กันได้ทุกชีวิตเถิด เอาละคิดว่าคงจะ <coughs> รู้จักพระพุทธเจ้า กันดียิ่งกว่าปีที่แล้วแล้วมา พูดอย่างนี้แล้วถ้าไม่เกิดความรู้ใหม่ขึ้นมาในพระพุทธเจ้า ก็จนใจ เป็นเรื่องเป่าปี่ให้เต่าฟังกันไปเรื่อยๆก็ได้อาตมายังไม่ท้อถอยนะ จะต้องพูดจนท่านทั้งหลายมีความรู้มีความเข้าใจ เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกปีเป็นแน่นอน เอาละเรื่องของพระพุทธเจ้า ที่ท่านยังไม่รู้จัก ก็เห็นจะพอกันที ปีนี้ ได้เพิ่มเติม ในการรู้จักพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นมาอย่างนี้ จนรู้จักครบทั้งสามองค์ ทีนี้ก็เป็นเรื่องที่สองของการบรรยาย ธรรมะในปีนี้ ตามความ เรื่องที่สองตามความต้องการของผู้ที่เป็นหมอ ให้ช่วยพูดพระพุทธให้พูดเรื่องพระพุทธเจ้าเกี่ยวกับการเป็นหมอ เป็นแพทย์ ก็จะพูดโดยหัวข้อที่สองว่าอุดมคติ ของความเป็นแพทย์ ที่มีอยู่ในพระพุทธจริยา อุดมคติ ของความเป็นแพทย์ ที่มีอยู่ในพระพุทธจริยา นี่เรื่องที่สองเรื่องแถมพกไม่ใช่เกี่ยวกับวิสาขบูชาโดยตรง แต่มันก็โดย ก็เกี่ยวอยู่นั่นแหละเพราะพูดเรื่องพระพุทธเจ้า นี่ก็พูดในวันที่สำคัญพระพุทธเจ้าในฐานะที่เป็นแพทย์เป็นหมอ ก็ขอให้ฟังดีๆต่อไป ข้อที่ว่าพระพุทธองค์ทรงเป็นแพทย์นี่ พระพุทธเจ้าตรัสเองก็มี ตรัสเป็นภิสักโกสันลกัตโตตรัสเองก็มี พระอานนท์มากล่าวว่าพระพุทธเจ้า นั้นตรัสก็มี พระเถระเป็นพระอรหันต์องค์หนึ่งกล่าวอย่างไพเราะที่สุดก็มี เสละพราหมณ์พวกพราหมณ์ที่เป็นข้าศึกศัตรูกันกับพระพุทธเจ้ากลุ่มหนึ่งคณะหนึ่ง เมื่อพ่ายแพ้แก่พระพุทธเจ้าแล้วกล่าวยืนยันก็มี นี่เรื่องที่ว่าพระเจ้าเป็นแพทย์เนี่ย หาที่มาได้เยอะแยะ พระเจ้าตรัสเองก็มีพระอานนท์ว่าก็มี พระอรหันต์ทั้งหลายว่าก็มีเสลพราหมณ์ว่าก็มีใครๆว่าอีกก็มีที่ว่าเป็นแพทย์เป็นแพทย์ ท่านเราจงมา รู้จักคำพูดที่เรียกว่าแพทย์แพทย์นี่กันเสียก่อน โดยทั่วไป คนเขาใช้ กันพูดอยู่สมัยนั้นใช้คน ใช้ตรงกันนะชาวบ้านก็ใช้ใครก็ใช้คำว่าแพทย์แพทย์เนี่ย แต่ว่ามันมีกี่ชนิดนี่ ก็เอาเป็นหลักๆกันก่อนว่าคำแรกที่สุดนี่ก็คือคำว่าเวชโชเวชโช เวชโชแปลผู้มีวิชาผู้มีวิชา หรือจะแปลอย่างอื่นก็ได้แต่มาอยากจะแปลเวชโชคือผู้มีวิชา ตรงกับคำพูดภาษาปัจจุบันของเราว่า สินแสสินแส สินแสใหญ่สินแสทั่วไปเป็นครูก็ได้เป็นหมอก็ได้เป็นศิลปินก็ได้ เป็นอะไรก็ได้แต่เป็นสินแส ผู้มีความรู้รู้ไปหมด คำว่าเป็นหมอในครั้งพุทธกาลก็มีความหมายคล้ายๆอย่างนั้น เวชโชเป็นสินแสเป็นผู้มีวิชา จะวิชาหมออะไรก็ได้ทุกๆวิชามารวมอยู่ที่เวชโชเป็น หมองูเป็นหมอยาเป็นหมอก็แล้วกันเรียกว่าเวชโชนี่กว้างคำนี้กว้าง